สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำเต็นท์ Scout ปี 2025 ของสนามเดินป่านะครับอลังการงานสร้างครับมีทั้งหมด 4 สีด้วยกันนะครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดรายละเอียดคร่าวๆให้ฟังนะครับ สำหรับเต็นท์ Scout สนามเดินป่านะครับขนาดแพ็กเกจถุงนะครับ 20 เซนคูณ 60 คูณ 20 นะครับประมาณนี้ถุง น้ำหนักอยู่ที่ 4.5 กิโลกรัม ก็จะมีสีใหม่นะครับก็จะมีสีดำ สีแทน สีโอลิฟ สีเขียวเทา สำหรับขนาดนะครับขนาดของ Scout นะครับอยู่ที่2เมตร10คูณ2เมตร10สูงเมตร70วัสดุนะครับจะเป็นผ้า POLYESTER นะครับ flysheet 230T เคลือบกันน้ำอยู่ที่ 3,500 มิล ส่วนตัวเต็นท์และพื้นเต็นท์นะครับเป็นผ้า PE 210 กรัมเคลือบกันน้ำ2ด้านเดี๋ยวผมจะมาดูพามาดูโครงสร้างของตัว Scout ก่อนนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับอันนี้เนื่องจากเราถอด flysheet ออก flysheet ก็จะเป็นผืนสีดำเหมือนกัน ขนาดของเสาไฟเบอร์นะครับอยู่ที่ 8.5 มิลเสาของเราก็จะเป็นสีขาวนะครับสำหรับปี 2025 ตัวตะขอเป็นสีขาวกึ่งขาวๆนวลๆ พื้นนะครับพื้นจะเป็นพื้นผ้าใบสีน้ำตาล นะครับ กิมมิกเล็กๆน้อยๆตัวนี้ก็จะเป็นสีขาว เป็นเหมือนกันทุกสีนะครับ ตัวนี้นะครับ กิมมิกพวกอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆตัวดึง ซิปหัวซิปนะครับตัวดึงหัวซิป ประมาณนี้ สำหรับตัว Scout จะเป็น2ประตู 2 ประตู 2 หน้าต่างย่อย ซึ่งหน้าต่างก็จะอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงประตู ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับจะมีที่บังซิป มีช่องใส่สายไฟตัวนี้ เป็นซิปลงนะครับมีช่องใส่สายไฟ สำหรับด้านข้าง จะเป็นตะข่ายครึ่งหนึ่ง เนื่องจากผ้า flysheet เป็นผืนเต็มทั้งผืน เราจึงทำให้ตะข่ายครึ่งหนึ่งเพื่อระบายอากาศได้ดี เดี๋ยวผมจะพามาดูข้างใน สำหรับขนาดข้างในนะครับพื้นที่ในการใช้สอยด้านในนะครับ ประมาณนี้เนื่องจากตัวนี้ ถ่ายทำในโกดังนะครับ ประมาณนี้ก็จะประมาณนอนประมาณ4ท่านได้นะครับ นี่นะครับ โอ้โหนี่ครับ1ท่าน4ท่านได้ครับ สำหรับจุดเราก็จะมีจุดซีลตะเข็บให้นะครับ ตั้งข้อ รอยต่อของพื้นเต็นท์เรานะฮะ มันก็จะเห็นชัดขึ้นเราซีนเป็นสีดำ สำหรับเต็นท์ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำจะมีที่ใส่ของ แขวนตะเกียงนะครับแล้วก็ ถุงใส่อุปกรณ์เล็กๆน้อยๆนะครับกระจุกกระจิก ขนาดอยู่ที่2เมตรคูณ2เมตรนะครับสูงประมาณเมตร70 ข้างในก็ประมาณนี้ฮะ หัวก็เมตร70ได้ครับตรงสูงสุดนะครับตรงนี้จะเป็นที่แขวนตะเกียงตัวนี้ก็จะเป็นสีแทน ซึ่งสีแทนกับสีโอลิฟ จะแตกต่างกันนะครับ ในตอนที่กางอย่างนี้มันจะเห็นสีชัดเจนสีแทนก็จะออกเป็นสีเนื้อนะครับ สีผิวอะ ผิวแทนนะครับ ออปชั่นเหมือนกัน ทุกอย่างต่างกันที่สีตัวนี้ก็ Scout ตัวเต็นท์ก็จะเป็นสีแทนเหมือนกัน flysheet สีแทน ส่วนรุ่นนี้ตัวนี้นะครับจะเป็นสีโอลิฟ สีปีที่แล้วนะครับ พื้นก็จะเป็นสีน้ำตาล สำหรับปี 2025 นะครับสังเกตง่ายๆ ปีนี้พื้นสีน้ำตาลปรับปรุงใหม่ปรับปรุงสีพื้น ตัว flysheet ก็เป็นสีโอลิฟ สีที่3นะครับต่อไปสีสุดท้าย สีที่4ของ Scout นะครับ ตัวเต็นท์ สำหรับ flysheet นะจะเป็นสีเขียว ออกขี้ม้าขี้ม้า แต่ไม่ขี้ม้ามากสีเขียวส่วนตัวเต็นท์จะออกสีเทา เขียวอมเทา สีคนละสีนะครับตัวนี้ จะเป็นสีคนละสีมีทั้งหมด4คู่สีด้วยกัน4สีด้วยกัน ตอนนี้ก็มีวางจำหน่ายที่สนามเดินป่าทุกสาขาแล้วนะครับ เอาครับสำหรับ Scout ของสนามเดินป่านะครับก็จะมีทั้งหมด4สีมีวางจำหน่ายทุกสาขาของสนามเดินป่าและก็ตัวแทนจำหน่ายของสนามเดินป่านะครับไม่ว่าจะเป็นสีดำ สีแทน สีโอลิฟสีเขียว ตัวนี้ ราคาอยู่ที่ 2,895 บาทราคาไม่แพง มากเท่าไหร่นอนได้4ท่านนะครับสำหรับวิธีการกางนะครับ Scout นะครับมีคลิปสามารถย้อนกลับไปดูได้ของเมื่อปีที่แล้วนะครับยังไงก็ขอฝากเต็นท์ Scout ปี 2025 ของสนามเดินป่าไว้ด้วยนะครับขอบพระคุณครับ